สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับในช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ วันนี้ก็ เรามาพบกันนะครับในช่วงของ เดือนกุมภาพันธ์นะครับวันนี้ช่วงต้นเดือนอาจจะกลางกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญนะครับของ เกจินะครับชื่อดังที่ถือว่าตอนนี้กระแสนะครับ กำลังมาเลยนะครับ ก็คือหลวงปู่บุญมานะครับ โชติธัมโมนะครับแห่งสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งหลวงปู่บุญมานะครับก็ถือว่าเป็นเกจิสาย ถ้าเราพูดตามภาษาของ เซียนพระหรือว่านักสะสมก็คือสายเหนียวนะครับสายเหนียวเลยนะครับสำหรับหลวงปู่บุญมาดังนั้น นะครับวันนี้เรามาพบเหรียญนะครับ กับเหรียญของท่านนะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เลยนะครับกล่องของเหรียญนะครับ แต่ว่าปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตอนนี้ได้ยินข่าวมาแล้วนะครับว่ามี รุ่นที่จองคิวที่จะสร้างนี่เยอะเหลือเกินนะครับดังนั้น วันนี้ก่อนที่กระแสจะดังขึ้นเนาะเรามาพบกับยุค แรกๆก่อนก็แล้วกันเหรียญยุคแรกๆของ องค์หลวงปู่นะครับเพราะว่า เชื่อว่าใครเก็บก่อนก็ได้ก่อนนะครับ <laughs> ถ้าเหรียญรุ่นไหนจะดังนะครับวันนี้เรามาพบกับเหรียญชื่อรุ่นนะครับมงคลมหาเศรษฐีนี่นะครับตัวกล่องจะ เรียบง่ายนะครับเป็นตัวกล่องแบบเรียบง่ายเลยนะครับ แข็งแรงนะครับ กล่องทึบเลยนะครับเป็นขาวนวลนะครับ มงคลมหาเศรษฐีวันนี้มีมาให้ชมสองเนื้อครับ โอ้โหนี่ครับ อันนี้นะครับอัลปาก้า นะครับลงยาน้ำเงินลายธงชาตินะครับ เหรียญแรกนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นเนื้อ สองเค นะครับ สองกษัตริย์นะครับ สวยมากครับดูที่จีวรครับ ลงตัดกับ สองเค นะครับ ดูด้านหลังครับโอ้โหครับ สวยงามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ จะมีใบรายการนะครับมีใบรายการในการสร้างนะครับสำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็น ประเภทลุ้นเนื้อนะครับประเภทลุ้นเนื้อก็เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับนี่ครับใบรายการนะครับข้างๆจอให้เลยนะครับว่าแต่ละเนื้อสร้างกี่เหรียญนะครับตรงนี้นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับท่านใดที่ต้องการใบรายการก็ทักไลน์นะครับทักไลน์มาหากันได้นะครับก็เดี๋ยวส่งให้นะครับก็ อาจจะได้ร่วมเผยแพร่บารมีขององค์หลวงปู่ไปด้วยกันนะครับเวลาเราเช่าหาบูชาเวลาเราจะได้ข้อมูลต่างๆเราก็พยายามเล่นเหรียญแท้นะครับเหรียญที่ถือว่ายุคที่ สร้างแรกๆนะครับมีสองห้าหกสามแล้วก็สวย <laughs> ดูความสวยครับนี่ครับแล้วก็ซีลครับ ซีลนี้แบบนี้เราดูเลยนะครับนี่คือซีลเดิมซึ่งยังไม่แกะนะครับ นี่จะมีเป็นซีลแบบนี้นะครับซีลเดิมนะครับยังไม่แกะเลยนะครับ สภาพผิวก็จะยังเก็บไว้อย่างสวยงามนะครับถ้าซีลยังไม่แกะดูเหรียญครับ ดูความสวยนะครับโอ้โหนี่ตัวแรกนะครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลักษณะตัวเหรียญเป็นลักษณะคล้ายๆรูปไข่เนาะ คล้ายรูปไข่มีเสือนะครับมีเสือมีหัวเสือมีตัวเสือนะครับก็เหมาะสมกับสายเหนียวนะครับส่วนมากสายเหนียวก็จะมีสัตว์ที่เป็น สัญลักษณ์เนาะสัญลักษณ์ของแต่ละสายนะครับอย่างเช่นของหลวงพ่อรวยแบบนี้นะครับของการ อของหลวงพ่อรวยก็จะเป็นด้านเมตตามหานิยมใช่ไหมครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับก็จะเป็น หลักๆนะครับก็จะมีเสือมีไก่นะครับเป็นหลักนะครับ มีไก่นะครับ ของหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโก ของหลวงพ่อของหลวงปู่บุญมานะครับเป็นสายเหนียวก็จะเป็นพวกเสือนะครับ อ่านี่นะครับโอ้โหครับ นี่เลยดูลักษณะตัวเหรียญนะครับก็สวยงามนะครับการลงยาเป็นงานคุณภาพนะครับ ดูการจีวรครับดูจีวรดูใบหน้านี่ อ่าลักษณะใบหน้านี่คล้ายขององค์หลวงปู่เลยนะครับเราดูเวลาเราดูเหรียญนะครับเวลาจะเก็บเหรียญนะครับ ดูการแกะลายต่างๆนะครับไม่เลอะนะครับการลงยาต่างๆไม่เลอะ ตรงหูเหรียญก็จะมีลายกระหนกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้เรียบนะครับโอ้โหดูนี่ครับ ขนาดตรงขอบหูเหรียญ ยังมี ลายอีกนะครับดังนั้น ตอนนี้น่าจะยังไม่มีเก๊นะครับยังเป็นยุคแรกอยู่นะครับดังนั้นใครที่ตามเก็บเหรียญในยุคแรกของหลวงปู่ก็รีบเลยด้านหลังนะครับ จะเป็นลายรอบๆนะครับลายรอบๆแล้วก็จะมีตัวหนุมานเนาะ มีการตอกหมายเลข number นะครับมีการตอกหมายเลข number เพื่อที่จะ run นะครับว่าเป็นหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับเหรียญยุคปัจจุบันก็ส่วนมากก็ตอก ตอกเกือบทุกเกจิเลยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการเก๊ด้วยนะครับการป้องกันเก๊เพราะว่าถ้าเป็นเลข ถ้าเหรียญใดที่มีหมายเลขซ้ำกันเนี่ยแสดงว่าต้องมีเหรียญใดเหรียญหนึ่งเก๊เลยแน่นอนนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็มีการตอก โค้ดเนื้อให้ชัดเจนนะครับผมชอบมากนะครับออ่างนะครับง่ายๆ สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับออ่างก็คืออัลปาก้านะครับอัลปาก้าส่วนมากเขาจะทุกวันนี้นะครับเหรียญหลายๆเกจิก็จะ ตอกตัวย่อนะครับตัวย่ออ่ะนะครับมีอัลปาก้ามีเนื้อเงินนะครับงองูแบบนี้นะครับ หรือว่าทองทิพย์นะครับทองทิพย์บางทีอาจจะแทนทอธงหรือว่าพอพานก็มีนะครับแล้วแต่เกจิ มงคลมหาเศรษฐีนะครับ นี่นะครับจะมีหนุมานนะครับ นี่เลยตัวเหรียญนะครับก็ ขอบตัดต่างๆนะครับก็หนาพอสมควร ไม่ได้แกะนะครับเรามาดูอีกหนึ่งเหรียญครับนี่ตัวนี้สีแดง ตัวนี้ยิ่งสวยนะผมว่าขึ้นมากเลยนะครับสีแบบสดใสมาก นะครับโอ้ลงยาขอบเขียวนะครับแล้วก็น้ำเงินด้านล่างนะครับตัดกันนะครับ เสือนะครับหัวเสือแล้วก็ตัวเสือนะครับ ดูจีวรนะครับของหลวงปู่นะครับโอ้โหมันตัดกับ เนื้อ สองเค ตัวนี้มันตัดกันแบบมันมันลงตัวนะครับสวยนะครับ สีแดงนะครับสีแดงก็ เกือบทุกเกจินะครับจะ นิยมเลยโดยเฉพาะหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อรวยแบบนี้เนาะเหรียญไหนที่ลงยาแดงแบบนี้จะจะค่อนข้างมีราคาสูงกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ จะมีราคาค่อนข้างสูงกว่านะครับดังนั้น นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตอกหมายเลขเหมือนกันนะครับ สามเก้าเลยโอ้โหเลขสองหลักเลยนะครับเหรียญนี้ถือว่ายังสวยๆดูหนุมานลงยา สองเค ตัดกันครับดูครับ เนื้อ สองเค ตัดมันเป็น สวยงามมากนะครับ นี่ครับต่อโค้ด สองเค เราไม่ต้องเดานะครับหมายถึงว่าผมก็ชอบผู้สร้างที่แบบเพราะว่าบางเหรียญบางเกจิเนาะ เนื้อบางอย่างมันใกล้เคียงกันเนาะอย่างเช่นเนื้ออัลปาก้าเนื้อเงินหรือเนื้อ ตะกั่วอะไรบางอย่างที่มันลักษณะเนื้อคล้ายๆกันนะครับบางทีเราก็ ดูยากอยู่นะถ้าไม่ตอกอักษรย่อไว้เรานะครับเพราะบางเนื้อการผสมโลหะอะไรต่างๆก็มีลักษณะคล้ายๆหรือว่าใกล้เคียงกันแต่ ผู้สร้างรุ่นนี้ถือว่า ทำได้อย่างดีเลยนะครับ สองเค นะครับ ลายต่างๆก็สวยงามนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือเกจิที่ถือว่ากำลัง มาแรงนะครับในยุคนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในยุคเริ่มนะครับยุคเริ่มต้นดังนั้น ท่านใดที่ ยังตามเก็บอยู่นะครับหรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเก็บเช่าหลวงปู่องค์ไหนเกจิองค์ไหนนะครับแนะนำเลยนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ หลวงปู่บุญมา โชติธัมโมนะครับสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับนี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่ยุคแรกนะครับน่าเก็บเลยนะครับที่จริงก็ยังมีเหรียญที่ยุคก่อนหน้านี้อีกนะครับตั้งแต่รุ่นของวัดสร้างอะไรต่างๆที่มีค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับ ทำคลิปลงมาให้ท่านได้ชมว่ามีมีรุ่นใดบ้างนะครับวันนี้ก็เอาเป็นเหรียญ ที่ถือว่า ยุคที่กำลังจะเริ่มดังก็แล้วกันว่าเนาะยุคที่กำลังจะเริ่มดังเพราะว่าตอนนี้นะครับมีคิวนะครับเหรียญของหลวงปู่นั้นมีคิวที่จะ ปลุกเสกอีกหลาย สิบถึงร้อยรุ่นเลยได้ยินข่าวมานะครับตอนนี้มีจองคิวไปแล้ว ช่วงนี้วัดของท่านก็คงต้อนรับลูกศิษย์ลูกหานะครับจากทั่วประเทศที่จะมาขออนุญาตในการจัดสร้างนะครับเรื่องของเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลนะครับแล้วก็จะ มีการจัดสร้างออกมาเรื่อยๆนะครับตัวผมเองก็จะทำคลิปนะครับตัวนี้ออกมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับดังนั้นท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชาก็แอดไลน์นะผมจะขึ้นเบอร์ไลน์นะครับมาให้เลยนะครับ แอดไลน์มาได้นะครับที่ตามเบอร์โทรนี้นะครับอ่าแล้วก็หรือว่าคลิกด้านล่างก็ได้นะครับใต้ลิงก์ในคลิปนี้เลยนะครับผมจะมีลิงก์ที่ทำไว้นะครับท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับก็จะ คุยกันได้นะครับหรือว่าโทร ไลน์มาขอใบรายการหรือว่า ข้อมูลอื่นๆนะครับถ้ามีนะครับหรือว่าก็จะแบ่งปันกันหรือว่าเกจิอื่นนะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับหลวงพ่อรวยหรือว่าเกจิสายอีสานต่างๆนะครับก็ยังมีให้เช่าหาบูชานะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของผมในวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ